รีวิว Rashford ใน3นาที ไป เริ่มกันเลย สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Rashford นะครับ กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้เจ็บอยู่แล้วเลยไม่ได้ลง เราก็จะมาดูรายละเอียดของค่าพลังนะครับ กับศูนย์หน้าตัวนี้นะครับ ว่ามีค่าพลังอะไรบ้าง ค่าพลังนะครับ การบุก 91 เข้าโซนบน 91 การเลี้ยงก็ 92 นะครับ เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับ 96 ส่งสั้น 83 ส่งยาว 81 จบสกอร์ 89 นะครับ น้อยน้อยอยู่นะครับกองหน้าโหม่ง 79 ลูกเตะตั้งนิ่งนะครับ ลูกนิ่ง 87 การปั่นนะครับ 87 สปีดกับการออกตัวครับ 99 98 ถือว่าเร็วนะครับ การเตะ 94 นะครับ กระโดด 77 ความแข็งแกร่ง 83 balance 84 ก็ความอึดนะครับอยู่ที่ 93 นะครับ เราจะไม่ไปดูเกมรับนะครับ เราดูจากเกมรุกนะครับ ต่อไปไปดูค่าสกิลของ Rashford นะครับ Rashford นะครับมี 6 สกิลนะครับ มี crossover turn มี Lager shot นะครับ dipping shot เป็นสกิลการยิงมีอยู่ 2 สกิลนะครับ แล้วก็มี Rabona เป็นสกิลคุ้ยนะครับ แล้วก็ Gamesmanship นะครับ เป็นสกิลพุ่งล้มนะครับ เรียกฟาวล์ใบเหลือง แล้วก็ Fighting Spirit นะครับ เลือดนักสู้ และนี่ก็เป็นไฮไลท์สำหรับ Rashford ใน1แมตช์นะครับ ดูครับพลิกพลิกพลิกยิงเรียบร้อย คืออันนี้ผมไม่เล่นเองนะ ผมใช้โหมดซิมเล่นนะครับ ก็ได้เห็นการ control การเล่นแบบสไตล์ Rashford นะครับ จะเป็นกองหน้าประเภทใช้ความเร็วเป็นหลักนะครับ จะมีความเร็วค่อนข้างสูงทั้งสปีดแล้วก็สปีดต้นนะครับ เป็นตัวที่เป็นสไตล์กองหน้า poacher นะครับ พักบอลได้นะครับ ส่งบอลก็ดีนะครับแบบมีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุกอย่างจังหวะนี้นะครับ นี่ก็พักบอลอีกลูกแล้วครับส่งให้โบโน่ครับ นี่คือตำแหน่งที่เขาจะวิ่งไปนะครับ เนี่ยเป็น goal poacher เขาจะวิ่งหาตำแหน่งในการยิงนะครับ แต่ลูกนี้ก็ยังจบสกอร์ครับ ไม่คมนะครับเลยยิงออกไปก็เสียดายไป นี่สังเกตนะครับเขาจะวิ่งขึ้นไปขอบอลแล้วก็โดดเรียบร้อยมงสวยงาม ดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับเขาจะวิ่งขึ้นไปยกมือขอบอลเปิดมาก็มง นี่ครับ จะเป็นกองหน้าประเภทที่พยายามหาตำแหน่งพื้นที่ว่างตลอดเวลานะครับ มีความอึดในการวิ่งนะครับ ใช้ความเร็ว แต่ก็ว่าก็ยังเป็นกองหน้าก็ยังติดท็อป 10 ของเกมอยู่นะครับ แต่ว่าถ้า